ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาโชว์วิธีการสอน เกม FarCry3 นะครับ เป็นการสอนโกงเงิน เรียกว่าโกงเงินเลยดีกว่า ไม่การแฮกเงินไม่อะไรทั้งนั้นนะเป็นการโกงเงินโดยตรงเลย นะครับ ก็อย่างแรกเลยเราต้องมีนี่ก่อน โปรแกรมนี้ก่อน Cheat Engineering นะครับผม อ่านผิดพลาดประการใดต้องขอโทษด้วยไม่ได้จบอังกฤษโดยตรงนะครับผม ครับ เราต้องมีโปรแกรมนี้ก่อน โปรแกรม Cheat Engineering นะครับผม ไม่ยากครับไอ้โปรแกรมนี้มัน ค่อนข้างใช้ง่ายนะ จริงแล้วอะเป็นการโกงเงินซะมากกว่าเป็นการโกงเงินของหลาย ๆ เกมเลยก็ว่าได้นะแต่วันนี้จะโชว์แค่เกมเดียวคือ FarCry3 นะครับผมนะที่มาสอนนี่ไม่ใช่อะไรนะมาคือ อยากให้แบบว่ารู้ว่า FarCry3 นี่ผมเล่นเป็นออฟไลน์นะ ผมไม่ได้เป็นออนไลน์นะ ถ้าเกิดออนไลน์นี่ไม่สามารถแฮกได้นะ เพราะว่าออนไลน์นี่อยู่ของ Steam นะ อยู่ในนี้ ของ Steam นี่ค่อนข้างจะมีระบบแน่นหนานิดนึง นะครับผมค่อนข้างยากก็เลยมาทำในการออฟไลน์ดีกว่า นะครับที่มาทำในออฟไลน์นี่ก็คือหนึ่งเลย เราจะได้รู้ว่าไอ้สิ่งของที่เราจะซื้อเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรมันทำอะไรได้บ้างปืนที่เราจะใช้เนี่ย เราสามารถซื้อแล้วซื้ออีกก็ได้นะ เราสามารถเติมกระสุนได้ตลอดไม่มีวันหมดอะนะเพราะเงินแม่งหายากมาก นะเปิดกล่องทิ้งได้20 บาท30 บาท40 บาทอะไรก็ว่ากันไป นะครับผม นะผมแนะนำให้เล่นเป็นการโหมดออฟไลน์ดีกว่า เราจะได้รู้ว่าไอ้สิ่งที่เราซื้อมามันมีประโยชน์ไหมถ้าเกิดเราไปเล่นจริงในออนไลน์อย่างเงี้ยเล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ยเราจะได้รู้ ว่ามันดีไหมมันไม่ดีมันซื้อมาทำไมมันทำอะไรได้ นะครับ ก็คือตามนี้เลยดีกว่านะเดี๋ยววันนี้โชว์แค่เกมเดียวพอนะครับผม ส่วน Far Cry 4ผมก็มีนะเนี่ยเป็นออนไลน์ด้วย นะครับผม วันนี้โชว์แค่นี้ก่อน Far Cry 3นะอ่ะเริ่มกันเลย โมมานานแล้วนะครับ เริ่มนี่กันเลยCheat Engineering เราต้องการดาวน์โหลดไอตัวโปรแกรมนี้มาก่อนนะครับ ก็คือเนี่ยกดไปนี่เลย ดาวน์โหลด <coughs> ครับผมก็มันจะขึ้นหน้านี้เลย มันจะเก็บไว้ตรงไหนอะตรงไหนก็ได้ โพสไอ picture music video ตรงไหนก็ได้แล้วแต่เราอะแต่ผมจะเก็บไว้ในนี้มากกว่าในดาวน์โหลดเนี่ย ก็คือไม่ต้องเขียนชื่อเหี้ยอะไรทั้งนั้นอะ เซฟแม่งไปเลย นะครับนี่แล้วก็ของใครที่เป็น Windows 10 นะ มันจะขึ้นอย่างนี้นะเนี่ยมันจะขึ้นหน้าต่างนี้ นะครับเนี่ย เราจะดูยังไงอ่ะนี่แสดงทั้งหมด นะครับ ที่เป็นการดาวน์โหลดนี่หรอกแป๊บเดียวเองจริงโปรแกรมนี้แป๊บเดียวเพราะมันเป็นโปรแกรมที่เล็กมากนะครับกินพื้นที่นิดเดียว มา3 4 2 1 0เริ่มเลย ยังไม่เริ่ม เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ใช่แป๊บนะผมว่าสักพักแล้วเนี่ย ระหว่างที่รอเดี๋ยวอธิบายโปรแกรมไปก่อนดีกว่า นะ ไอโปรแกรมนี้นี่เดี๋ยวผมเปิดภาพนี้ให้ดูดีกว่า เพื่อเป็นการที่อธิบายไปด้วย แล้วมีภาพไปด้วยจะเข้าใจง่ายกว่า นี่ครับโปรแกรมนี้เป็นการโปรแกรมแบบว่าแฮก ไม่ใช่เป็นคนแฮกดีวะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการแบบว่า ก็แฮกนั่นแหละนะครับ ตามนั้นก็คือเป็นการแฮกเงินซะส่วนใหญ่จะไม่มีการแฮก map หรือเป็นการ เขาเรียกอะไรอ่ะแฮก skill ของเกมอะไรก็แล้วแต่เกมเหี้ยเกมห่าอะไรก็แล้วแต่นะครับเป็นการแค่โกงเงินเฉยๆ นะ จริงๆแล้วอะแต่มันสามารถโกงได้หลายเกมนะไอโปรแกรมเนี้ย นะผมก็ลองมาหลายหลายเกมแล้วเหมือนกัน นะครับ โปรแกรมนี้ก็ไม่ยากใช้ง่ายเดี๋ยวสอนแป๊บเดียวรู้เรื่องอันนี้ได้ละโอเคนี่นะแสดงในโฟลเดอร์ นี่ผมจะแสดงไว้ในนี้ ในดาวน์โหลดก็กด double click เข้าไปตามปกติครับ กด run เนี่ยเดี๋ยวเว็บนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description แล้วกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวขอปิดหน้าต่างนี้กันนะ กดนี่เลยตามปกติของเรากด accept ไป นะแต่เราจะเลือกเก็บไว้ตรงไหนเนี่ยมันก็เรื่องของเราแล้วแหละเราจะเก็บไว้ได้ C ได้ D อะไรก็เรื่องของเราเลยแล้วแต่เลยแต่ผมจะเลือกเก็บไว้ที่ได้ D นะครับ เพราะว่าได้ D ของผมเนี่ย พื้นที่มันเยอะกว่า นะครับผม กด save next ไป กดชื่อกด next ไปอย่างเดียว นี่กดตามนี้ไปเลยนะเนี่ย create a desktop icon เนี่ยก็คือเป็นการแบบเนี่ย มันจะขึ้นอยู่แถวๆเนี้ยแถวๆหน้า desktop เราเนี่ย กดไปข้าพเจ้าตั้งอะไรก็บ้าบ้าบ้าบอไป อันนี้ไม่ต้องไปปิดมันนะไอเนี้ยโปรแกรมเนี้ยกดนี่ออกไป นี่ไม่สนใจเลยโปรแกรมเนี้ยกดทิ้งไปเลย กด next ไป แล้วกด install นะใครดูไม่ทันอะไรก็ ค่อยๆดูไปนะครับไม่ต้องรีบ อย่ากดข้ามเด็ดขาดนะกดข้ามนี่งงกันเลยนะ งงกันไปไก่ตาแตกเลยนะผมจะบอกไว้ให้ นะครับดูไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบรีบเชิญไปเว็บอื่นเลยผมไม่รีบผมเรื่อยๆ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ได้แล้ว แล้วก็เนี่ยกด next มาแล้วก็นี่ reset setting launch ไอ cheat engine 6.7เราไม่ต้องทำเหี้ยอะไรทั้งนั้นอ่ะกดเนี่ย finish ไป มันเองนะครับ เนี่ยกดเสร็จมันจะขึ้นมาหน้าขอบคุณหาเนี่ยไม่ต้องสนใจแม่งหรอก Do you want to try out the tutorial ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับกด no ไป มันจะขึ้นโปรแกรมนี้มาเลย โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมสำหรับการ ช่วยเล่นดีกว่าใช้คำว่าช่วยเล่นดีกว่าไม่ใช้คำว่าแฮกดีกว่าแฮกดูทุเรศไป คำว่าช่วยเล่นดีกว่าช่วยเล่นในการเล่นเกมของเรานะครับว่าให้มันดีขึ้นมันจะได้สนุกขึ้นมันจะอะไรขึ้นนะครับผมการเล่นคนเดียวนะอย่าไปเล่นกับคนอื่นนะเล่นคนอื่นนี่เหี้ยเลยนะตบปากแตกเลยนะ โอเค มาต่อเลยของเราพอได้โปรแกรมนี้มาเสร็จปุ๊บนี่เลยเกม Far Cry เลยครับเข้ามาเลยกด double click เข้าไป <coughs> จริงๆมันก็โกงได้หลายเกมนะครับเนี่ย Far Cry 4 นี่ผมก็โกงได้นะเนี่ยโกงได้แต่ไม่โกง นะครับผมเพราะว่ามันเป็นออนไลน์เราต้องซื่อสัตย์สุจริตกับคนดูและคนเล่นของเรานะครับผม เกมกำลังเข้าแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับผม ถ้าเกิดใครอยากให้ผมสอนวิธีการดาวน์โหลดเกมนะครับก็เขียนกันมาบอกได้นะเดี๋ยวผมจะ หาลิงก์ที่ดีที่สุดแล้วก็หาโหลดให้พวกคุณเลยนะสอนวิธีการดาวน์โหลดให้นะครับผมโอเคเขาเข้าเกมเสร็จปุ๊บนี่ไปที่ Story เลยแล้วก็ Continue ก็ได้หรือ New Game ก็ได้หรือตรงไหนก็ได้ แล้วแต่เราถนัดเลยเราเล่นค้างไว้ก็ได้เราเล่นค้างไว้ที่แมปตรงนี้เราเข้าตรงนี้ดีกว่า นะประมาณนี้ โอ้วันนี้ไม่ค่อยสบาย ต้องขอโทษด้วยถ้าพูดแล้วมันติดขัดอะไรยังไงก็ต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับ มาถึงเสร็จปุ๊บนี่เลย เราจะอยู่ในห้องโล่งๆนะออกไปก่อน ออกจากห้องนี้ไปก่อน กดดูเงิน นี่เงินของผมนี่จะมีอยู่ 991,725 บาทนะเกินวงเงินที่แม่งให้มาอีก 6,000 กว่าเนี่ย ก็คือ ผมได้ลองทำการใช้แล้วแล้วก็ได้ผลจริงจึงนำมาบอกต่อนะครับผม โอเคไปที่โปรแกรมนี้เลย ไม่ยากกดไปที่นี่รูปคอมเนี่ย รูปคอมที่มีแว่นขยายนะครับกดคลิกเข้าไปหนึ่งครั้ง <coughs> แล้วกดไปที่เกม Far Cry เราอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ มันจะต้องอยู่ในหน้านี้แหละกดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงไปแต่ผมจะขึ้นมาตรงนี้เลย กดครั้งเดียวแล้วกด Open กด Open เสร็จปุ๊บใส่จำนวนเนี่ยมันจะเป็นจำนวน value เนี่ยเป็นจำนวนเงิน ตัวเลขของเราอะครับเรากดใส่ไปเลยเรามีเท่าไหร่เราใส่ไปเท่านั้นนะ อย่างเช่นมี 1,000 ก็ใส่ไป 1,000 มี 100 ก็ใส่ไป 100 มี 28 บาทก็ใส่ไปแค่ 28 บาทใส่เท่าไหร่เท่าที่เรามีตอนแรกเลย ขอโทษทีครับพอดีว่ามีเหตุขัดข้องนิดหน่อยโอเคตอนนี้ได้แล้วมา ก็คือใส่จำนวนเงินที่เรามีอยู่ตอนแรกนะก็คือผมมีอยู่ตอนนี้ 909,010,000 เฮ้ย 991,725 บาทอ่ะเสร็จปุ๊บกด first scan เลยใส่จำนวนเงินที่มีอยู่ตอนแรกนะเสร็จปุ๊บกด first scan หนึ่งครั้ง อ่ะมันจะขึ้นเป็นหน้านี้มาให้ นี่คือเป็นหน้าที่เราเคยทำเงินมาได้นะ ว่าเคยได้มาเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่มีอยู่เท่าไหร่ในเนี้ยในหน้าเนี้ยใส่ลงไปในนี้ให้หมดนะเลือกให้หมดเลยนะ เช่นอย่างผมมีอยู่แค่2 4 4อันนี้ผมเลือกอันนี้เสร็จปุ๊บผมกดไปที่ลูกศรแดงหนึ่งครั้ง เสร็จปุ๊บนี่เลือกเลยเลือกให้หมดอีกรอบหนึ่ง กดที่ขวาแล้วไปที่คำว่า change record แล้วไปที่คำว่า <coughs> value นะมันจะขึ้นจำนวนเงินที่เรามีอยู่ในหน้านี้ ในหน้าของเกมนะครับผม ในหน้าเกมนี้เรามีอยู่ 991,725 บาท ในนี้ก็ขึ้นอยู่เหมือนกัน 991,725 บาทเราจะเปลี่ยน value เลย เปลี่ยนเป็นเท่าไหร่อ่ะ 2,000 ไหม 2,000 ก็ใส่ไป 2,000 แล้วกดโอเค กดโอเคหนึ่งครั้ง เสร็จปุ๊บตรงนี้มันจะเปลี่ยนทั้งหมดเลยเห็นไหมมันจะเปลี่ยนเป็นเลข 2,000 ทั้งหมดเลย แต่ว่าทำไมในเกมยังไม่เปลี่ยน แต่ไม่ต้องตกใจก็คือกดออกจากตรงเนี้ยครั้งหนึ่ง แล้วกดเข้าไปอีกรอบหนึ่งนี่ มันจะขึ้นเป็นเงิน 2,000 ให้เลยเห็นไหม ถ้ายังงงๆอะไรกับไอ้คลิปนี้อยู่นะผมว่าไล่ดูตั้งแต่แรกอะกำลังดีนะดูใหม่เลยว่ามันทำอย่างไรอะไรยังไงนะครับอันนี้ได้ผลจริงนะ 100% แต่แนะนำว่าเป็นการเล่นคนเดียวดีกว่า นะครับผม อย่าไปเล่นออนไลน์กับใครเขาเลยไม่ดี นะครับก็คือโปรแกรมนี้ก็คือจะได้ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่อีกรอบนึงเปลี่ยนใหม่อีกรอบนึงเพื่อความสบายใจ นี่กดไปเลย 2,000 กดนี่ new scan นะแล้วกด first scan ไปอีกรอบนึง นี่มันจะขึ้นเป็นหน้านี้ นะครับผมก็คือเป็นหน้าที่เราเคยหาเงินมาว่าเราแบบว่าเฮ้ยไอ้นี่มันไปหาเงินมาจากไหนวะถึงได้เท่านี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 ้เห็นไหม 2,000 หมดเลย นะครับผมอย่าลืมนะครับก่อนออกเนี่ยก่อนออกจากไอ้ตัวเนี้ย กด exit ปุ๊บนี่ you haven't saved your last sheet yet save now แล้วคุณก็กดไปที่คำว่า yes หนึ่งครั้งเนี่ยคุณก็เลือกเลยคุณจะเก็บไว้ไหน desktop ก็ได้หาง่ายดีนี่กด save ไปเลยหนึ่งครั้งนี่แล้วเงินจะอยู่ตรงนี้ตลอดนะครับถ้าไม่กด save เนี่ย มันจะไม่อยู่ตรงนี้มันจะหายไปเลย นะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันรีวิวเกมนี้ นี่เดี๋ยวผม โอ้โหแม่งภาพแม่งโคตรกระตุกเลยพอเปิดหลาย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 โปรแกรมแล้วภาพแม่งโคตรกระตุกเลย เดี๋ยวโชว์นิดนึงเดี๋ยวโชว์นิดนึง เมื่อกี้เพิ่งยิงหมูตายไปเลย โคตรโหดเลยผมอะ ไหนวะไม่มีไอ้เดินมาดิไหม ถ้ายิงรถนี่รถกระเด็นเลยนะ ปืนผมอะ ไรเฟิลผมอะ ไหนกระบอกไหนกระบอกแดงเนี่ย เดี๋ยวหาคนกันหาคนกัน ไม่มีคนเว้ย มีรถไหมแถวนี้มีรถไหม นี่ยิงควายโชว์เลย อ้างไปหนึ่งดอกล่วง อันนี้ผมปิดเสียงเกมไว้นะ เพราะว่า ไม่อยากจะให้เสียงอะไรมาแทรกซ้อนระหว่าง การพูดคุยของผม นี่ยิงควายตัวหนึ่ง นี่เหี้ยไม่โดน ยิงตูดแม่งเลย เรียบร้อย เงินก็ยังอยู่นะ 2,000 เนี่ย ผมหวังว่าคลิปนี้คงจะได้อะไรไม่มากก็น้อยนะครับผม นะ ถ้าเกิดไม่เข้าใจอะไรยังไงก็ เขียนไว้ใต้สคริปต์แล้วกัน เดี๋ยวผมจะไปตอบ นะครับผม นี่2โปรแกรมนี้ นี่2โปรแกรมไม่ใช่2โปรแกรมนี่โปรแกรมเดียวนี่ สามารถโกงได้หลายเกมนะครับผม อยากให้ผมสอนวิธีไหนอีก หรือสอนโหลดเกม หรือสอนโปรแกรมอะไรต่างๆเงี้ยว่า เอ้ยพี่ไอโปรแกรมนี้มันใช้ยังไง ไอโปรแกรมนี้มันใช้ยังไง บอกกันมาแล้วกัน เดี๋ยวผมจะไปเขียน เอ้ยไม่ใช่ดีวะ ไปทำคลิปแล้วก็มันลงให้ทันนะครับผม โอเค ขอบคุณมากครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พูดผิดประการใดต้องขอโทษด้วยนะ ไม่ได้จบสูงครับผม ขอบคุณมากครับ